อ่านะครับมาทดลองยกตั้งกี่ลิตรก็ไปเกี่ยว
ปันเล็กปันเล็ก
ปันเล็ดปันเล็ด
พันลิตรครับยกพันลิตรครับ ใช่กับนี้ครับผมลงเจียงไม้ครับย้ายแบบย้ายแบบ ขยายแบบเผื่อบรรทุกตั้งหนึ่งพันลิตรครับ
เชียงใหม่เชียงใหม่กันนี่
อ่า ลงเจียงไม้ครับกันนี้ครับ
เชียงใหม่เชียงใหม่ อันนี้พร้อมตั้งเครื่องตรงนี้
อ่าปลอมตั้งเครื่องเรียบร้อยครับ เครื่องฉีดยาใช่ไหม
ยี่ยาอยู่กำลังนี้เลยครับ
อ่าครับอันนี้ก็ไว้ฉีดยาในต้วน
ทุเรียนทุเรียน
ต้วนเรียนครับเต่าแก่ต้วนเรียนครับผมอ่า
ขึ้นเต้าขึ้นเต้า กันเตาครับ
ตอนนี้ย้ายแบบเป็นพิเศษครับผมปิดเปิดอยู่อ่า แต่ว่าอย่างอื่นเหมือนกันไหมครับ เติมคือความกว้างครับผมความกว้าง กันเดียวไอ้เต้ากับผมเลยก่อนอ่า
กันนะแก้วน้ำหนักตันประมาณตันสองครับเต็มถัง
ครับ อ่าเต็มตั้งนี่ประมาณตันครับ ตันนิดๆน่าจะคาดเรือไม่มาก
ยัดยัดล้นมาเลย
จัดหล่นๆให้ได้เลยครับ
เนี่ยนะถ้าเวียนวันนี้อะไรเนี่ยเนี่ยนี่ปันลิตรอยู่นี่นะครับ
อ่าหล่นแล้วครับ
อ่านี่ปันลิตรอยู่นี่
อ่านี่ครับปันลิตรครับ
อ่าถึง
นี่เราได้หล่นๆเลยครับ
ร้อนเลยครับ
ประมาณ
ประมาณพันพันร้อยพันโลพันโล
ครับ
ลิตรละ
การเลื่อมไม่มาก
ลิตรละโล
นี่ครับ จะได้หล่นๆเลยครับผม
เดี๋ยวมันมา โอ้โห ไปแล้วอะไร
มาแล้วมาแล้วครับ ว้าวเลยน้ำหนักครับ ครับมามาได้เลยตอนต้อยล่างแล้วครับ
เรนเจอร์เรนเจอร์
อ่าเรนเจอร์เรนเจอร์เรื่องวะได้ อ่านี่ ตอนนี้บรรทุกนักนะครับน้ำเต็มตั้งอยู่นะครับน้ำเต็มตั้งอยู่ เงียบป่านักระกิดเรื่องวะ
จะบนอะไรกัน
หมอนักพัน กันจบ
นี่ครับสปอตไลท์ <laughs> นี่ครับไม่ติดรุงไม่ติดรุง กำลังด้วยครับ
นะครับก็อยู่ตรงนี้เลย อ่าผมต้องนะครับตอนนี้เส้นแบบ นี่ลงน้ำนะครับตรงนี้ปันนิดครับ
นี่ปลอมตรงกับกันนี้
ประมาณหนึ่งตันนะครับ ไม่ใช่แบบ